อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องของอากาศหนาวกันหน่อย เพราะหลายคนบอกเลยนะคะว่า ปีนี้วันนี้อากาศหนาวหนาวได้ใจจริงๆ
เหมยขาบหรือแม่คะนิ้ง
ค่ะ
น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า
อืม
มีให้เห็นอยู่ทั่วไปบนดอยแล้วอุณหภูมิติดลบ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะฮะอุณหภูมิสัมผัสหนาวอย่างเงี้ยถ้าที่ผมจำได้เนี่ยและสถิติที่เขาว่าเนี่ยสี่สองฮะที่สัมผัสความเย็นอุณหภูมิแบบเนี้ย
ปี สี่สอง
สี่สอง
อืม
นานมากนะฮะ
ในขณะเดียวกันวันนี้หลากหลายจังหวัดนะคะ ก็พบว่าอุณหภูมิถ้าเป็นบนยอดดอยมีติดลบด้วยนะคะ อย่างที่น้ำหนาวค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลย มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งค่ะ เขาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ของเขา แล้วก็เขาก็อธิบายเลยว่ามันติดลบจริงๆ เนื้อหาของเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าตีสี่ลบสามองศานอนไม่หลับเลยพร้อมกับโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอแม่คะนิ้งที่เกาะอยู่ตามพื้นและใบหญ้านะคะ รวมไปถึงเกล็ดน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนหลังคารถ จนเห็นว่ามันขาวโพลนทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ
กระจกรถหลังคารถเต็มไปด้วยน้ำค้างแข็งฮะ
ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านห้วยย่าเครือ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ผู้ใช้ Facebook รายนี้ค่ะ เขาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอากาศมันก็ค่อนข้างจะเย็นจัดละค่ะ ประกอบกับมีลมพัดค่อนข้างแรง แต่ว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดแม่คะนิ้งนะคะ อุณหภูมิในกลางดึกจะอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ว่าพอเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม ลมสงบอากาศก็เริ่มเย็นมากขึ้น พอไม่มีลมแล้วช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม อุณหภูมิอยู่ที่ สอง องศาเซลเซียส ซึ่งถ้าวันไหนแล้วอากาศเย็นจัดๆ แล้วมันไม่มีลมพัดผ่าน อุณหภูมิส่วนใหญ่มันจะติดลบค่ะ กระทั่งเวลาสักประมาณตีสี่เขาก็ตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็พบว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่ลบสามองศาเซลเซียส พอรู้ว่าอุณหภูมิติดลบแบบนี้ค่ะ ลงจากห้องพักเลยค่ะ ลงจากบ้านเลยค่ะ ไปถ่ายภาพแม่คะนิ้งเอามาอวดชาวโซเชียลกัน แล้วก็จะได้เห็นภาพเกล็ดน้ำแข็งที่ค้างอยู่ตามพื้น ค้างอยู่ตามหลังคารถนะคะ เขาบอกว่าจุดตรงนี้ค่ะ บ้านห้วยย่าเครือเนี่ยตั้งอยู่บนเทือกเขาเพชรบูรณ์ ก็เลยอากาศหนาวเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย เมตร ก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความหนาวเย็นที่สุดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวจะเกิดปรากฏการณ์เรื่องของแม่คะนิ้งให้ชมกันเต็มตาเสมอๆเลย อย่างถ้าปีก่อนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย จุดตรงนี้เคยอุณหภูมิติดลบ ห้า องศาเซลเซียสมาแล้วค่ะ
ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะคุณสรัญยูมีทองคำเนี่ยสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระมัดระวังอันตรายจากสถานการณ์ดังกล่าวรวมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในการดูแลรักษาสุขภาพกรณีอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จากปัจจัยต่างๆเนี่ยได้แก่สภาวะอากาศและปัจจัยความเสี่ยงในพื้นที่หากมีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพลเรือนทหารตำรวจเครือข่ายอาสาสมัครจิตอาสา ร่วมกันปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติแล้วก็ให้มีการซักซ้อมผู้นำท้องถิ่นให้มีการแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา
เห็นอากาศหนาวที่เกิดขึ้นบนเขาเห็นแม่คะนิ้งกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูอากาศหนาวริมน้ำโขงกันบ้างดีกว่าค่ะริมน้ำโขงเป็นแหล่งหนึ่งเหมือนกันที่ประชาชนชอบไปท่องเที่ยวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคายจังหวัดเลยนะคะวันนี้ที่จะพาไปดูค่ะเป็นที่จังหวัดหนองคายชาวบ้านที่นั่นบอกว่าริมน้ำโขงเนี่ยค่ะลมพัดตลอดอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะคะอย่างอุณหภูมิต่ำสุดตามภูสูงสูงในพื้นที่ของเขตอำเภอสังคมและตามริมฝั่งแม่น้ำโขงจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะส่วนถ้าเป็นพื้นที่ราบนะคะอุณหภูมิจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ องศาเซลเซียสประชาชนต้องสวมเสื้อกันหนาวสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายละค่ะ อุณหภูมิที่มันลดต่ำลงตอนนี้เขาบอกว่ามันส่งผลกระทบให้เกิดทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขงทั้งในส่วนของฝั่งประเทศไทยและฝั่งของสปป.ลาวด้วยนะคะชาวบ้านที่อยู่ในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยเขาบอกมองเห็นทะเลหมอกกันสวยงามเลยค่ะนักท่องเที่ยวที่เขาขึ้นไปสัมผัสอากาศเย็นที่ภูหนองเขาก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันภูหนองนี้ก็ถ้าเกิดขึ้นไปปุ๊บคุณผู้ชมจะได้เห็น ลำน้ำโขง จากทั้งสองฝั่งเลย
คือทะเลหมอก
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเลย
ทะเลหมอกสองแผ่นดินโดยมีแม่น้ำโขงกั้น
อืม
อ่า
ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะนักท่องเที่ยวบอกว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นพื้นที่ที่เราจะได้เห็นฉากหลังของทะเลหมอกที่สวยงามแล้วหลายท่านค่ะเขาก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งต่อกันในโลกออนไลน์ค่ะจะได้
ครับ
ให้เป็นการเชื้อเชิญไปเที่ยวกันด้วยใครสนใจอยากจะไปดูทะเลหมอกแบบนี้ก็ไปกันได้ที่หนองคายค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็แจ้งเลยนะครับว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้อยู่ตอนนี้เนี่ยเริ่มกำลังอ่อนลงแล้วนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นโดยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางยังคงมีอากาศหนาวเย็นส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าช่วง สิบหกถึงสิบเก้า มกราคมเนี่ยบริเวณความกดดันอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังค่อนข้างแรงเนี่ย ก็ระลอกใหม่จากจีนเนี่ยก็จะแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีอุณหภูมิลดลงและมีลมแรงเรียกว่าลมหนาวอ่อนกำลังไปแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็กลับมาใหม่อากาศหนาวเย็นยังอยู่อีกสักพักนะฮะ
ค่ะใครที่อยากจะสัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาเตรียมเอาไว้แล้วนะคะได้ใส่วันนี้ไปแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะบอกว่าอ้าววันพรุ่งนี้มันไม่เห็นหนาวเหมือนวันนี้เลย <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลนะเสื้อกันหนาวยังได้ใส่อยู่นะคะเดี๋ยวสักประมาณวันที่สิบหกกลับมาสวมกันได้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของอากาศหนาวนำมาฝากกันแล้วก็เป็นการเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวกันด้วยเพราะว่ารายได้หลักๆที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญอย่างมากนะคะ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวกลับมาอีก ฮะ